พี่น้อง น้ำลดแล้ว น้ำลดแล้วจ้ะ ลดลงหลายเติบ กับบรรยากาศน้ำลด <coughs> น้ำลดตลิ่งแล้ว เห็นตลิ่งแล้วค่ะ เห็นตลิ่งแล้ว ลดเยอะแล้ว น้ำลด ฝนก็บ่ค่อยตกปานใดค่ะ น้ำลดแล้ว นี่พี่น้อง ตอนนั้นน้ำเคยท่วม ลดหมดแล้วค่ะ ลดหมดแล้ว ตอกล้วยก็เห็นละ เห็นตอกล้วยพุดแล้ว เห็นแต่ขี้เหงื่อกองอยู่เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ลดลงเยอะมากเลย นี่เห็นบ่ค่ะ น้ำลดลงเยอะนะ แต่ว่าน้ำบ้วนบัวบัวเป็นตาย้านเนาะพี่น้อง น้ำลดแต่ก็ยังหลายอยู่ แต่ก็ยังหลายคือเก่าอยู่ น้ำเต็มตลิ่งเลย ยามมื้อแลงค่ะ วิวยามมื้อแลง วิวสวยๆ อันนี้น้ำลดลง น้ำลดลงเยอะแล้ว น้ำเยอะ น้ำเยอะ <coughs> เอาวิวยามมื้อแลงสวยๆ มาฝากค่ะ หลังเลิกงานค่ะ พี่น้องยืนขาเดียวถ่ายรูป มันก็เลยสั่นๆ แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> ครีเอเตอร์เจ็บขา <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ